หลังเดียวเด้อนี่2 ขีดอยู่ครับพี่น้องนี่ หลังเดียวพี่น้องเฮ้ย ติดคักติดแด่บัดนี้ โอ้ เป็นไงครับผลงานวันนี้ ยอดเลย ไป สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกัน เข้าแรงครับพี่น้องครับมื้อนี้แรงดี เลิกงานแล้วครับจังได้พ้อกัน มื้อนี้ สิมาลองเนี่ยให้พี่น้องเบิ่ง ว่า2สูตรนะครับพี่น้องครับ2สูตรนี้ สูตรได้สิเขาดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ ส่วนผสมมีอาหารปลาดุกกับห้ำครับ เป็นแบบแห้งเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นแบบแห้งครับ แล้วก็มื้อนี้ผมสิมัดใส่ก้นมุ้งคือเก่าครับพี่น้องครับ อันนี้สูตรแรกครับ อันนี้สูตรที่2ครับนี่ อันนี้เป็นอาหารปลาดุก ผสมห้ำ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับอันนี้เป็นสูตรเปียกครับพี่น้องครับ ก็คือคลุกเห็นเป็นก้อนหยอดน้ำหน่อยนึงแล้วก็ ใส่ไข่ไก่เข้าไปครับพี่น้องครับ จังถามมาลุ้นน้ำผมว่า2สูตรนี่ใส่สอดแกงสูตรได้สิเขาดีครับพี่น้องครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป แล้วก็จังใดก็ผู้ที่เขามารับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับลำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับ โอเคครับจังมาถ่าลุ้นกันมื้ออื่นหมานประมาณหูกันครับ อันนี้เป็นเหยื่อเปียกครับพี่น้องครับเอาเลยครับพี่น้องครับ นี่มุ้งฮักเลยนี่ แต่ว่ากากได้อยู่ครับพี่น้อง ก็สิใส่คือเก่าครับ ใส่สลับกันไปเลยอันนี้เป็นแห้งครับแห้งแต่ว่ามัดก้นมุ้งครับ อันนี้หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับอันนี้เป็นเปียก เงียบแบบเปียกครับ จังใดยัง มาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับมื้อนี้ก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็สิรวบรัดตัดตอนจักหน่อยครับพี่น้องครับ ตากล้องบ่ได้มาครับตากล้องเฮ็ดงานอยู่ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำครับ กล้องก็สิสั่นจักหน่อยก็จังใดก็ขอโทษขออภัย พี่น้องที่เขามารับชมครับ โอเคครับ โอเคครับพี่น้องครับ เรียบร้อยถึง8หลังมื้อนี้ลง8หลังเด้อครับมื้อนี้มาถ่าลุ้นกันว่า8หลังนี่สิได้หลายปานใด โอเคครับพี่น้องครับยังมาถ่ายยามนำกันมื้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ ในเวลานะครับใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ เบิดคืนนะครับพี่น้อง บ้านบ่ได้ ผสมเหยื่อพี่น้องเบิ่งครับ แต่บ่ยาก บ่มีแนวยากครับพี่น้องครับผสมเหยื่อก็ง่ายๆคือยังผมบอกไปเมื่อวานครับ เบิดคืนครับ2สูตร มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้2สูตรนี้สูตรใดสิ เข้าหลาย ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าอากาศดีดีมื้อนี้ก็ได้ แดดอ่อนๆครับมื้อนี้6โมงครับ6โมงพอดีครับพี่น้องครับ นี่ครับมาลุ้นหลังแรกครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง อันนี้แบบจมเด้อครับพี่น้องนี่ อันนี้ผมใส่ไข่ไก่เข้าไปนำครับพี่น้องครับกุ้งนี่ต้มงามหมดนี่ สุดยอดสุดยอด สูตรนี้เขาหลาย โอเคเดี๋ยวไปเบื้องหลังสองครับ พี่น้องครับ หลังสองก็บ่ได้ใส่ไก่กันใส่ไก่กันเลย หลังหนึ่งอยู่นี่ อีกหลังหนึ่งอยู่ หลังสองสี่มันบ่ โอเคครับพี่น้องครับ ปาด ว้า หลายเลยครับพี่น้องครับ ยอดเลยอันนี้หลังหักเด้อนี่ขนาดหักเด้อนี่ หักก็ยังถืออยู่ยัง1,200ครับ ว้า โอ้หน่อยเลยครับเนี่ยหมานอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ เบื้องหลังนี่ ติดคักทีเนี่ยเว้ย หลายคักสอนกุ้งกุ้งงามงามมื้อนี้ อู้ หวานครับมื้อนี้ อันนี้เป็นสูตรจมครับอันนี้เป็นจมผสมไข่ว่านเนี่ย โอเคครับหลังต่อไปครับ พวกก็3หลังครับพี่น้องครับ3หลังนี่ก็ดีไปแล้วรู้สึกว่าเกือบครึ่งโลครับพี่น้องครับ โอเคครับยังเหลืออีก5หลัง มาเบิ่งหลังที่4ครับ โอ้ยครับพี่น้องครับหลังนี้ก็หลายครับพวก สังเกตได้ว่าเหยื่อบ่ทันละลายเลยครับพี่น้องครับ ขนาดใส่ไว้เบิดคืน ก็แสดงว่า มื้อนี้เดี๋ยวผมสิบ่ถิ่มเหยื่อครับผมเอาเหยื่อเก่ามาลงเบิด ทุกหลังเลยมื้อนี้เหยื่อเก่าย้อนลงเลยบ่ได้เฮ็ดเหยื่อยากเลยมื้อนี้ มาลองเบิ่งว่าเหยื่อเก่าสิเข้าบ่ สวนกุ้งบัดนี้หมานครับนี่พี่น้องหมานอยู่ โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปเลยบัดนี้ไป คุณพี่น้องมาหันนี่ผมใส่ไปหัน กล่องแผ่นไปพุ่นเนี่ยแผ่นไปพุ่น เนี่ยเบิ่งหันผมใส่ทางพุ่นเด้อนั่นใกล้ๆกัน หลังที่4นี่ อันนี้หลังหาครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ไกลกันเด้สังเกตเลย ว่าสิหลังนี้สิเข้าบ่สิมานบ่ หลายคือเก่า แต่ว่าหลังนี้ก็ บ่ค่อยหนาคือที่ผ่านมา ว่า แต่ก็ถือว่าติดหลาย ตัวนี้ที่ผมบอกเด้อ ปากตื้นครับพี่น้องครับ ถืออยู่ หมานอยู่เด้ครับพี่น้องบ่ทันเบิด เห็นบ่ โอ้ ถือว่าถือหลายครับมื้อนี้ ไปเบิ่งหลังต่อไป หลังนี้ไหม กูเด้อ ติดบ่หน่อยเด้อ โอ้ ว่านเขามุงก็มีครับพี่น้องครับ เนี่ยสูตรนี้สุดยอดดี นี่ สังเกตว่าเฮียที่ว่าผมบ่ได้ผูกนี่หมู่นี่เป็นไส้ไข่เบิดเด้อครับ ผสมไข่เบิดเลย นี่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเลยว่าสูตรใดสิได้หลายกว่ากันผมอยู่ไปเทพี่น้องเบิ่ง หลังเดียวเด้อนี่2 ขีดอยู่ครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับ ชัดเจนเลย2สูตรนี่ เดี๋ยวไหนไปเทียบกันอยู่ ถ่ายรถครับว่า2สูตรสูตรใดหลายเดี๋ยวผมจะแยกให้เบิ่งคักๆเลย ว่าสูตรใดมันเข้าดี ไปครับ อีก2หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับสิได้หลายได้น้อยปานใดมื้อนี้ลง8หลังครับ แม่มึงหลังนี้ไหม หลังนี้ไหมพี่น้องเฮ้ย ติดคักติดเดียบัดนี้ โอ้ กุ้งบ่น้อยเด้โตบ่น้อยเด้ งามกุ้ง กุ้งไข่หลาย เบิ่งพี่น้อง3 ขีด2 ขีด3 ขีด โอ้ สุดยอดเลยอีกหลังสุดท้ายครับ คือว่าหน่อยครับพี่น้องครับว้า อันนี้ก็เป็นไส้ไข่คือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ กิ่งคอลอนคอลอนอยู่นี่ มันออกอยู่เพิ่งนี้กุ้งตัวงามบ่ โอ้ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ต่ำกว่าโลละน่าสิเป็นโลได้อยู่ เดี๋ยวผมมีวิธีให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายปานใด โอเคแล้วก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำ แล้วก็คลิปต่อไป ผมสิ ใส่หยังมาล่อกุ้งสิเฮ็ดสูตรอาหารแบบใด พี่น้องกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนำครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเทเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เป็นไงครับผลงานมื้อนี้ ยอดเลย ไป
มีเหยื่อหล่อ
มีเหยื่อด้วยครับ
อืม
เราใส่เหยื่อ เหยื่อหมดใส่ได้อีกเนี่ย
เออ
<laughs>
โอ้เข้าใจเข้าใจหากินกันนะเสีย แบบนั้นเนี่ย โอ้ร้อยเดียว
อีกสองหลังครับ